ส่องรีแอคทิมพิธาหลังหลุดคำพูดว่าแอฟ เรียกได้ว่าแม้จะอยู่กันคนละสายแต่ก็ถูกจิ้นหนักมากสำหรับนางเอกสาวคนดังอย่างแอฟทักษอรและนักการเมืองชาวไทยหัวหน้าพรรคก้าวไกลอย่างทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เพราะด้วยความที่ทั้งคู่รู้จักกันมานานแล้ว แถมยังคอย support กันและกันมาตลอดในฐานะเพื่อนหลายคนเลยอยากจะให้เลื่อนมาเป็นคนรู้ใจ ล่าสุดก็มีโมเมนต์ออกมาให้แฟนๆได้ฟินกันอีกครั้ง หลังพิธาได้รับแอปเปิลเป็นของฝากก่อนจะชูถุงแอปเปิลบนเวทีพร้อมพูดว่าแอปเปิลครับผมแอปเอ้ยคืออะไรเนี่ยแอปเปิลเฉยๆนะครับไม่มีนัยยะอะไรใดๆนะเพื่อน ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่นเลยว่าพิรุธพิธามีพิรุธแอปว่ายังไงผมก็ว่างั้นพ่อพ่อมีพิรุธแฮชแท็กนายกพิธาเห็นแอปเปิลยังสะดุ้งปกติไม่เคยกลัวใครพร้อมบวกหมดเล่นตัวเองตลอดยังไม่มีใครแซวอะไรเลยคิคิ เห็นแค่แอปเปิลยังสะดุ้งขนาดนี้ถ้าเจอตัวจริงจะตกใจขนาดไหนเนี่ยแล้วจะย้ำทำไมล่ะพ่อส้มถือแอปเปิลพ่อใจเย็นๆฮ่าฮ่าฮ่ายังไม่มีใครสงสัยอะไรพ่อเลยพ่อเนี่ยพิรุธฮ่าฮ่าฮ่างานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่นเลยแหละค่ะว่าพ่อมีพิรุธอีกแล้วเพราะหลายคนก็ยังไม่ทันจะได้แซวเลยแต่ก็ออกตัวก่อนเลยว่าแอปเปิลที่เป็นผลไม้เฉยๆแหมมีพิรุธแบบนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฟนๆถึงแอบจิ้น